ในปัจจุบันการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยไม่ใช่แค่รักษาโรคให้หายเท่านั้นนะครับแต่ต้องมองลึกไปถึงการสร้างเสริมมิติจิตปัญญาเชื่อมโยงการดูแลสุขภาพผู้ป่วยด้วยครับเพื่อเป็นการสร้างสุขภาพที่ดีและยั่งยืนครับ โรงพยาบาลหนองวัวซอและเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีระบบดูแลผู้ป่วยในกลุ่มโรคสำคัญอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน จัดบริการที่เอื้อต่อสุขภาวะและการมีสุขภาพทั่วหน้าพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพ
เราอยากจะขยายงานลงไปในพื้นที่นะครับสรพก็เลยได้มาเชื่อมกับเราโดยใช้ชื่อว่าเป็นโครงการมิติจิตปัญญา ก็คือไปทำเรื่องของมิติจิตใจทำเรื่องทีมทำเรื่องความสนิทสนม ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ ความจำเป็นในด้านสาธารณสุขนะครับ
ซึ่งทางสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลหรือสรพทำให้เราเกิดมุมมองการเชื่อมโยงในอีกมิติหนึ่งซึ่งมองว่ามันทำให้โรงพยาบาลเนี่ยที่มีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณภาพในคนไข้ที่รับบริการแต่มันเป็นโรงพยาบาลคุณภาพสำหรับคนในชุมชน
โครงการสร้างเสริมมิติจิตตปัญญาสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายแบบไร้รอยต่อทั้งด้านมาตรฐานและความปลอดภัยเกิดการทำงานร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลชุมชนบ้านและผู้ป่วย
เกิดความรู้สึกว่ามั่นใจในการทำงานนะคะ ก็คืออพอเกิดการเชื่อมโยงเขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะกลายเหมือนเป็นพี่กับน้อง
มิติจิตตปัญญาจึงเป็นการดูแลสุขภาพแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ร่วมคิดร่วมทำเกิดเป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับบริการครับ